จอใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันของเราได้อย่างคล่องตัวถ้าหากว่าการปฏิบัติสมาธิอันใดจิตใจสมาธิแล้วเบื่อโลกเบื่อสงสารอยากจะโกนหัวไปบวดนั่นอย่าไปเอามันไม่ถูกต้องในเมื่อเราได้สมาธิด,ดีแล้วเราต้องกล้าปเผชิญต่อเหตุการณ์ต่างๆต้องเป็นนักสู้ไม่ใช่นักหลบ แต่เราจะต้องทู่ทด,ด้วยเหตุได้ด้วยผลด้วยสติปัญญาของเราทีนี้เนื่องจากว่าหลักและวิธีการปฏิบัติสมาธิในปัจจุบันในบางครั้งผู้สอนสมาธิผู้เรียนสมาธิก็ยังมีมติขัดแย้งกันอยู่อาจมาภาพได้เคยทดลองมา ในบางครั้งที่ศูนย์ฝึกสมาธินักเรียนระดับมัธยมที่จังหวัดนครราชสีมาที่วัดว่าปู่แก้วอำเภอสูงเดินเรารับภาราฝึกสมาธินักเรียนเดินละสามรุ่นแต่ละรุ่นสามร้อยคนขึ้นไปในบางครั้งมีนักเรียนทั้งาศาสนาพุทธศาสนาคริสต์มาฝึกร่วมกัน ทีนี้พอเข้าห้องฝึกสมาธิเราก็ให้คำแนะนำว่าชาวพุทธให้ภาวนาพุโทโธชาวรคลต์ให้ภาวนาเยซูเด็กมันก็ต่างคนต่างภาวนาของใครของเราเขาให้เวลานั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงทีนี้พอเขาบอกให้หยุดพักเด็กชาวรคลต์ก็มาถามชาวพุทธว่าเธอภาวนาพุโทโธแล้วจิตของเธอเป็นอย่างไร ฉั้นภาวนาพโพธิโธแล้วจิตของชั้นสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีปิติมีความสุขแล้วของเธอหละ่ะเป็นอย่างไรของฉั้นก็เหมือนกันชั้นภาวนาเยซูเยซูเยซูมันรู้สึกมีอาการเคลิ้มเคลิมเบอร์เบอร์เหมือนกับจะนอนหลับเผลอพลับจิตผู้โปรงนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีปิติมีความสุขเราคนละศา,าสนาศาสดาคนละองค์เมื่อมาปฏิบัติสมาธิแล้วทําไม จิตมันจึงเป็นเหมือนกันอาจารย์เขาก็อธิบายให้ฟังว่าสมาธิมีหนึ่งเดียวไม่มีแตกต่างสมาธิตามธรรมชาติของสมาธิตามหลักของความเป็นจริงของสมาธิมันจะมีอันเดียวเท่านั้นไม่แตกต่างใครจะภาวนาแบบไหนคำไหนอย่างไรเมื่อจิตสงบเป็นสมาธิมันจะต้องนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานเหมือนกันหมด มีปิติมีความสุขเหมือนกันหมดก็มันเหมือนกับที่เราเชื่อว่าบรรยากาศรอบข้างของเรานีมีกระแสไฟฟ้ากระจายเต็มไปหมดเราต้องการอยากจะได้กระแสไฟฟ้ามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์ฝรั่งเขามีปัญญาดีกว่าเราเขาก็สร้างขั้วแม่เหล็กทองแดงขึ้นมาให้มันหมุนเสียดสีกันเกิดค,ความร้อนก็ได้ไฟมาใช้ แต่คนลายไทยเรานี่ค่อนข้างปัญญาอ่อนแต่ยังดีรู้จักตัดไม้ไผ่แห้งมาสีกันสีไปสีมามันเกิดความร้อนก็เกิดเป็นไฟได้ไฟมาใช้เหมือนกันกรรมวิธีเราอาศัยการเสียดสีอย่างเดียวกันแต่วัสรุในการทำงานเราใช้คนละอย่างผลลัพธ์ก็คือได้ไฟมาใช้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะไปค้องใจอะไรเกี่ยวกับหลักและวิธีการทำสมาธิในตำรา อาตมาจึงขอให้ข้อสรุปว่าถ้าใครจะถามว่าอยากจะทำสมาธิทำอย่างไรก็จะได้คําตอบว่าทำสมาธิคือทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้สติมีสิ่งละลึกจะเป็นอะไรก็ได้เช่นยืนเดินนั่งนอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นต้นให้เรามีสติกำหนดตามรู้อยู่ทุกขณะจิตทุกลมหายใจนอนลงไปจิตมันคิดอะไรปล่อยให้คิดไปอย่าไปห้ามมัน เรามีสติตามรู้ไปจนกว่าจะนอนหลับเพื่อแก้ข้อข้องใจสงสัยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายใครที่จะขอนำเรื่องราวการตรัสลู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังพอเป็นตัวอย่างก่อนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังไม่สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ยังไม่เกิดทีนี้เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ไเกิดคําว่าพูดโทอก็ไม่มีสามมาระหังก็ไม่มียหนอพองหนอก็ไม่มีเพราะคําพูดสามคำนี้มันเป็นคุณสมบัติของพระพุทธเจ้าโดยตรงถ้างั้นสมเด็จพระพุทธเจ้าตอนนั้นพระองค์เอาคําพูดคาไหนมาท่องบริกรรมภาวนาจนใจจริงๆหาคําพูดที่จะท่องไม่มี เมื่อก่อนไปเรียนในสำนักดาบททั้งหลายก็ไปยืมคายถาเอาคมของดาบทมาท่องท่องไปแล้วมันก็ได้แค่ฌานสมาบัติไม่ใช่ฌาทางตัศรู้เป็นพระพุทธเจา้าที่นีนเมื่อพระองค์จะเดตออกจากสำนักของอาจารย์ทั้งหลายเหล่านั้นตอนที่พระองค์จะไปเริ่มต้นการปฏิบัติโดยพระองค์เองนี่สิพระองค์เอาอะไรไปท่องไปบริกรรมภาวนาไม่มี ดังนั้นเมื่อตอนหลังที่พระองค์ได้รับข่าวมาโทปายาตของนางสุดชาดาทรงเสวยเอ็มน้ำสำราญพระวรกายสดเช็ดพระองค์มาเริ่มต้นการปฏิบัติทำให้พระองค์ลํำลึกถึงตอนที่ยังทรงพระเยาที่พระที่เลี้ยงนางนมผูกพระออ่ให้บรรทมอยู่ใต้ต้นว่าในช่วงระยะเวลาว่างจากผู้คนพระองค์กำหนด ถ้าไทยคือจิตของพระองค์รู้ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกในที่สุดพระองค์ได้บรรลุปฐมะฌานปฐมมะฌานที่มีพิตรค,คือจิตรู้อยู่กับลมหายใจสติสัมปชัญญะประครับประคองจิตให้รู้อยู่ที่ลมหายใจแล้วก็เกิดมีปิติเกิดความสุขเกิดความเป็นหนึ่งคือจิตรู้อยู่ที่ลมหายใจเท่านั้นได้บรรลุปฐมมชฌาน เมื่อพระองค์ทรงลำลึกถึงจุดนี้พระองค์ก็จะมาเลิกว่าอ๋อที่ตรงนี้เองแล้วพระองค์ก็เริ่มต้นปฏิบัติข้อก,กาหนดลมอัศสาสะปัสสาสะทีนี้การที่พระองค์ทรงกําหนดลมอุดสาสะปัดอัศสาสะปัสสาสะคือลมหายใจเข้าหายใจออกนั้นพระองค์ทําอย่างไรนี่ปัญหาที่เราจะต้องทําความเข้าใจมันอยู่ที่ตรงนี้ อย่าลืมว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปฏิบัติสมาธิตามหลักของธรรมชาติพระองค์ไม่ได้บังคับจิตมีแต่กำหนดจิตให้รู้อยู่ที่ลมหายใจเพียงอย่างเดียวมีพระสติกำนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกอยู่เฉยๆแม้แต่คำว่าลมหายใจยาวพระองค์ก็ไม่ได้เลือกหายใจสั้นไม่ได้นึก ลมหายใจหยาบละเอียดไม่ได้นึกทั้งนั้นเพียงแต่มีพระสติกำนดรู้อยู่ที่ลมหายใจอย่างเดียวแล้วในที่สดุดพระเจตของพระองค์ก็ทรงพลังทางสมาธิคือความมั่นคงมีพระสติเข้มแข็งพระเจตของพระองค์ตามลมหายใจเข้าไปนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย ทำให้พระองค์รู้อวัยวะภายในกายทั่วหมดในขณะจิตเดียวคือรู้อาการ3.2ที่เราเคยได้ยินได้ฟังอยู่นั่นเองอาการ3.2มีผมขนและปันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นพระองค์รงรู้ใน,ในขณะจิตเดียวแล้วเจิตของพระองค์ก็ไปสงบสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกายเมื่อเจิตค่อยสงบละเอียดลงไปร่างกายก็หายไป ยังเหลือแต่พระิิตรวงเดียวนิ่งสว่างสวัยอยู่ในทับกลางของจัก,กรวรรแต่ในช่วงนี้ยังไม่สำเร็จเป็นพระพุทธ,ธเจ้าเป็นแต่เป็นจุดเริ่มของจิตพุทธ,ธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถ้าจะว่าในอันดับของสมาธิของฌานก็อยู่ในฌานที่สี่ซึ่งเรียกว่าจะตุถชาฌานจะตุถชาฌานนี่เป็นสมาธิขั้นสมถะ สมถะกรรมฐานเกิดขึ้นตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุติฌานแล้วก็ไปอากาสานัญจาชนะบิญญาัญจายตนะอากินัญญายตนะเดวสัญญาณาสัญญายตนะอันนี้เป็นสมาธิสมถะกรรมฐานสมาธิสมถะกรรมฐานนี้ไม่เกิดปัญญาภูมิความรู้แต่สามารถทําจิตให้สงบละเอียดยิ่งลงไปจนเกือบจะไม่มีอะไรเหลือ ึ่งในสมัยนั้นพวกฤาษีเขาก็ว่าเขาสำเร็จอาลันต์เหมือนกันพระองค์ก็ไปทรงทดลองปฏิบัติดูตามแบบเขาก็เ,าเห็นว่าไม่สำเร็จพระองค์จึงมาทรงปฏิบัติโดยลำพังพระองค์เองเมื่อได้สมาธิตั้งแต่ปฐมฌานแล้วก็จิตก็วิ่งเข้าสู่กายรู้เรื่องของกายจนกระทั่งกายหายไปยังเหลือต่จิตดวงเดียวนิ่ง,สว,งสว่างสบายอยู่ ทีนี้ตอนนี้จิตของพระองค์ไปทางไหนพอไปถึงจุดนี้แทนที่จะ,ะเจริญไปตามแนวทางของสมาบัติแปดกลับวกเข้าไปสู่สัญญาเวทิตนิโรดเข้านิโรดสมาบัติก่อนนิโรดสมาบัติเป็นฐานสร้างพลังจิตเพื่อจะก้าวขึ้นสู่ภูมิธรรมขั้นโลกุตละเมื่อพระองค์เจตของพระองค์สร้างพลังพร้อมแล้วจเจตแบ่งบานออกมาอีกทีหนึ่ง แร่ัศมีสว่างสวัยครอบคลุมจัก,กรวาลทั้งหมดไม่มีสิ่งใดปิดบังดวงจิตดวงนี้ได้เลยนอกจากจะมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือผิวพื้นแผ่นดินแต่โลเป็นโลก,กวิถูนั้นมันมีลักษณะอย่างไรใครได้อ่านตำราพระเจ้าเปิดโลกก็เหมือนเหมือนั้นอย่างนั้นแหละในขณะนั้นเจดของพระองค์มองเห็นจนกระทั่งโลกนรก โลกมนุษย์โลกสวรรค์นอกจากจะมองเห็นโลกมนุษย์โลกสวรรค์ยม,มโลกหรือโลกนรกแล้วยังรู้ปุพกรรมของสัตว์ทั้งหลายว่าสัตว์ทั้งหลายทํากรรมอะไรจึงได้เป็นเช่นนั้นแล้วรู้ไปจกนกระทั่งว่าทําไมสัตว์ต้องทํากรรมแตกต่างกันเพราะอาวิชาความรู้ไม่จริงแต่ในขณะนั้นเจตของพระองค์จะรู้นิ่งอยู่เฉย จิตของคนเรานี่ไม่มีร่างกายตัวตนมีแต่จิตสว่างสบายอยู่สามารถรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่พูดไม่เป็นสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นรู้เห็นอะไรมีแต่เฉยลูกเดียวทำไมจึงไม่มีความคิดทำไมจึงจะบม,ไม่ไม่มีไม่มีคำพูดเพราะเจตของคนเราในเมื่อแยกจากกายไปอยู่เอกเทศส่วนหนึ่งรู้ได้เห็นได้แต่พูดไม่เป็น ทำไมจึงพูดไม่เป็นเพราะไม่มีเครื่องมือเครื่องมือที่ทำให้จิตเกิดความคิดก็คือประสาททางสมองตอนนั้นไม่มีร่างกายแล้วประสาทสมองก็ไม่มีมีแต่จิตลงเดียวจึงคิดไม่เป็นแต่รู้เห็นได้แล้วก็สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมดทีนี้เมื่อจิตของพระองค์ถอนจากสมาธิขั้นนี้มา พอรู้สึกว่ามาสัมพันธ์กับร่างกายรู้สึกว่ามีกายเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้เห็นหายไปยังเหลือจากความทรงจำพอเสร็จแล้วจิตของพระองค์จึงน้อมไปสู่การพิจารณาเรื่องปุกเพนิวาสานุสัจจญานคือการรลลึกชาติผลหลังได้ตอนนี้คิดเป็นพูดเป็นภาษา พิจารณารู้เรื่องปกเทในวาสานุสติยานและลึกชาติผลหลังได้คืและลึกว่าชาติก่อนเราเกิดเคยเกิดเป็นเวทสันดอนชาติต่อไปเป็นอย่างนั้นชาติต่อไปเป็นอย่างนั้นแล้วนอกจากจะรู้ของพระองค์เองแล้วยังสามารถรู้ของสัตว์โลกทั้งปวงด้วยว่าใครเกิดมากี่ภพกี่ชาติอันนี้เป็นเรื่องปกเทในวาสานุสติยานการกําหนดระลึกชาติผลหลังได้พระองค์พิจารณาจบลงใน ปฐมมยามแล้วต่อไปจิตของพระองค์ก็น้อมไปสู่การพิจารณาการจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นไปตามกฎของกรรมทาสิทธิว่ากัมมังสเตบิพัชติกรรมย่อนจำแนกสัตว์ให้มีประเภทต่างๆกันเกิดขึ้นในตั้งแต่สมัยนั้นเรื่องนี้พระองค์พิจารณาจบลงในมัชฌิมยามแล้วก็ เจตของพระองค์ก็น้อมไปพิจารณาเรื่องอาสวะกิเลสอันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายต้องทำ,ทำกรรมคืออวิชาความรู้ไม่จริงเมื่อรู้ไม่จริงก็ต้องทำกรรมไปตามที่ตดคิดว่าถูกต้องแต่แล้วมันก็มีทั้งผิดทั้งถูกทั้งบาปทั้งกรรมเมื่อทำแล้วก็ได้รับผลของกรรมได้รับผลของกรรมแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดในวัฏะสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้น อันนี้พระองค์พิจารณาจบลงในปัจฉิมยามในโจนใรใกล้ลุ่มเมื่อพระองค์พิจารณาสามเรื่องตลอดสามยามจบลงแล้วตอนนี้เรียกว่าเจริญวิปัสนาแต่ตอนที่รู้เห็นเป็นโลกวิทูเป็นสมถกรรมฐานทีนี้เมื่อพิจารณาจบจิตจอมรับสภาพความจรงิง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่รู้เห็นนี่เป็นจริงตามกฎของธรรมชาติแล้วอรหัตตมัคคยาระังเกิดขึ้นในขณะจิตนั้นจึงตัดกิเลสอาสวะขาดสะบั้นไปในปัจฉิมยามจึงได้พระนามว่าอรหังสัมมาสัมพุทโธพ,พระกวาพระภูมิพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันตับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองด้วยประกาศะะนี้ นี่คือวิถีทางการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ถ้าท่านผู้ใดต้องการความพิสดาร,รให้ไปอ่านในคมพีพระปฐมผสมโพธ์เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมกรรม,มฐานเนี่มันเป็นการสร้างจิตของเราให้มีความมั่นคงคือสมาธิสร้างสติให้มีพลังเข้มแข็ง เพื่อประครับประคองจิตของเราให้มั่นคงต่อการทำงานในหน้าที่ของตนเองทั้งในเรื่องชีวิตประจำวันทั้งในเรื่องการปฏิบัติธรรมีนการปฏิบัติธรรมคือการทำจิตให้มีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกอะไรเป็นสิ่งรู้ของจิตในกายของคนเรานี่มีกายกับใจ เรามีตาโหูจมูกเล่นกายและใจเล่นกายกับใจตาหูจมูกเล่นกายและใจสถานการณ์แล้สิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นเรื่องชีวิตประจําวันตลอดทางธุรกิจการงานหรือวิชาความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดมีในจัก,กรวาลน,นี้ทั้งนามธรรมาและโลกประธรรม สิ่งที่เป็นโลกปรธรรมตั้งแต่อนุปรมาโนจกนกระทั่งมวลสารอันกอบก,กลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่โตหรือสิ่งที่มีแต่ชื่อเรียกแต่ไม่มีวัตถุที่จะรูปครับจับต้องได้สิ่งนั้นเรียกว่านามธรรมท,ทั้งหมดนี้เป็นสภาวะธรรมเป็นเรื่องของโลกโลกทั้งโลกเป็นอารมณ์จิตของผู้ภาวนา พ่อภาวนาเพื่อที่จะให้จิตของตนเองบริสุทธิ์สะอาดเข้าถึงพระนิพพานได้ต้องศึกษาเรียนโลกเรียนรู้โลกให้มีความเข้าใจถูกต้องและถ่องแท้ตามกฎของธรรมชาติกฎของธรรมชาติที่มีอยู่ในจักรวาลน,นี้มีอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงเป็นทุกเป็นอนัตตาสภาวะทั้งหลายที่เรียกว่าสภาวะธรรมนั้น มีเกิดขึ้นทรงอยู่ดับไปเกิดขึ้นทรงอยู่สลายตัวภาษาพระพุทธเจ้าว,ว่าอันนี้จังไม่เที่ยงทุกขังทนอยู่ไม่ได้ตลอดกาลอนัตตาไม่เป็นตัวของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในกฎธรรมชาติอันนี้แม้แต่กายใจของเราคืได้เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ แล้วทำมันเลื่องอะไรมันจึงจะต้องมากระทบมนุษย์จนกระทั่งทำให้เกิดทุกข์เดือดร้อนคืียมันต้องมากระทบมนุษย์ทำให้มนุษย์ต้องเดือดร้อนเนี่ยเพราะมนุษย์ไม่รู้ความจริงมนุษย์ทั้งหลายนี่ยังยึงยดอัตตาตัวตนว่าสิ่งโน้นก็ของเราสิ่งนี้ก็ของเราในเมื่อสิ่งที่เป็นของเราเราเรืยกววาเป็นของเรานั่นแหละสิ่งนั้นเขาเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มีแล้วทรงอยู่หายไปมีแล้วทรงอยู่หายไปเราเอาจิตใจของเราไปสอดแทรกเข้าไปในตรงนั้นเราอยากจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของเราแต่สิ่งนั้นหาเป็นไปตามความต้องการของเราไม่เมื่อมันขัดใจเราเราจึงเกิดโทมนัสน้อยใจแล้วก็เกิดทุกข์เดือดร้อน อันนี้จังทุกขัังอนัตตาสัพเพสังขาราสังขารไม่เที่ยงสัพเพสังขาราทุกขาสังขารเป็นทุกข์สัพเพธรรมาอนัตตาทรรทั้งหลายเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอันนี้เป็นกฎของธรรมชาติแต่เราเรียนธรรมะเราไปเที่ยวกล่าวตูสิ่งโน้นกล่าวตูว่ามนุษย์สัตว์ต้นไม้ภูเขารถเรือน เป็นสังขารไม่เที่ยง patients, เป็นทุกข์เป็นอนัตตาเราไปเที่ยวกล่าวตู่แต่สิ่งภายนอกเมื่อเราไปมองเห็นสิ่งภายนอกเป็นทุกขังอนิจจงอนัตตาล้วก็เราก็ไม่มองเห็นตัวอนิจจงทุกขขังอนัตตาภายในจิตของเราแต่แท้ที่จริงแล้วจิตของเราเองนั่นแหละตัวไม่เที่ยงถ้าตาเห็นโลกจิตของเราปกติมันก็เที่ยงแต่เย็นเ,เข้าด่ามาเราไม่โกรธจิตของเราก็เที่ยง แต่ถ้ามันหวันไหวไปทางยินดียินร้ายแล้วมันก็ไม่เที่ยงอันนี้จังทุกขังอัตตาก็กินทันทีเพราะฉะนั้นการรักษาจิตของเราให้มีความมั่นคงคือสมาธิสร้างสติของเราให้มีพลังเข้มแข็งเมื่อสติมีพลังเข้มแข็งแล้วมันจะเกิดปัญญารู้เท่าทันเหตุการณ์ทั้งหลายอันเป็นเรื่องของโลก เมื่อเรามีสติปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในกฎธรรมชาติของโลกจิตของเราก็ถีบตัวอยู่เหนืออำนาจของสิ่งทั้งปวงเราก็สำเร็จพะนิพานวันนี้ได้บรรยายธรรมะพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านทั้งหลายก็เห็นว่าพอสมควรแก่กาลเวลาการบรรยายธรรมทั้งนี้ ก็พูดไปตามอารมณ์เพื่อฟังกันง่ายๆใคล้ๆก็ว่าไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีหลักแต่ส่วนใหญ่ได้นำความจริงซึ่งมันเป็นประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเป็นส่วนใหญ่ถ้าไปมัวแต่จะไปพูดแต่ถึงเรื่องคำที่ยกโน่นยกนี่อาจจะมาเรียนจบไปรเรียนสีประโยคมาก็จำไม่ได้กี่มากน้อย เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นลูกจิตของนักปฏิบัติอันใดที่เป็นประสบก,การณ์ในการปฏิบัติก็เอามาถ่ายทอดให้ญาติโยมทั้งหลายฟังหลักของการปฏิบัติสมาธิมีข้อสังเกตอยู่อย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นท่านภาวนาโพโทโพโทโพโท,โท,โทเป็นต้นหรืออย่างอื่นก็ได้ทีนี้พอภาวนาไปแล้วจิตของท่านสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบานมีปีติมีความสุข รู้สึกว่ามีความสบายแต่ว่าปฏิบัติไปปฏิบัติไปจิตมันมีพลังแกล้าขึ้นพอพูดโทพูดโทสองสามคำจจตมันโูภลงไปนิดหนึ่งความคิดมันพุ่งพุ่งพุ่ง,พ,งพุ่งขึงข้นมาอย่างกระน้ำพุอย่างที่คุณโยมคนหนึ่งถามเมื่อก่อนหน้าที่จะเทศน์เนี่ยที่ว่าจิตมันมีแต่ความคิดคิดๆคีดเคด,คด,คดอยู่ไม่หยุดแต่ในลักษณะอย่างนี้ถ้ามันคิดไม่หยุดให้กําหนดสติตามรู้เรื่อยไป อาศัยหลักสมาธิที่ว่ายืนเดินนั่งน,นอนรับทานดื่มทำพูดคิดเป็นอารมณ์จิตตามไปจนกว่าจิตของเราจะมีพลังทางสติเข้มแข็งธรรมชาติของจิตถ้ามีสิ่งรู้สติมีสิ่งระลึกเขาจะเพิ่มพลังงานมากขึ้นทุกทีแล้วในที่สุดเขาจะเกิดสติปัญญารู้อารมณ์จิตของเขาเองตามหลักแห่งความเป็นจริงคืออันิจจังทุกขังอนัตตา ในท้ายที่สุดนี้ด้วยบารมีของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์พระอริยสงฆ์ผู้สืบศาสนาบนบารมีอันใดที่สมมาภาพในบำเพ็ญมาด้วยกายวาจาจิตเขาเทศให้เป็นพลวะปัจจัยหนุนส่งวิถีชีวิตของท่านทั้งหลายให้เจริญด้วยอายุวันณะสุขภะละปฏิพันธนัสสันสมบัติ แม้จะปราถนาราบยศสรรเสริญสุขและอำนาจจงสำเร็จตามปณิธานความปราถนาในที่ทุกสถานตลอดการทุกเมื่อเทนขอจบยะชาวริวหาปูราปาริปูเรนจิสาขลังเอวะเมวะอิโตจินังเปตานังอุปกปติ อิติตังปฏิต um ังตุมหังจิตปรเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยาธามมิโทติรโสยาธาสัพพีติโยวิปัชชะตุส so ัพพโลโกวินาสตุมาเติภวัตวันตรายูส so ุขีธีคารโยกุปวะอาภีวาทนสีริสนิจังุทธาปจายิโนจัตตารุธรรมาวัฒนติอายุวันโลสุขังพะลัง